Talk a วิท Podcast.
ก่อนที่เราจากกันไปในวันนี้นะครับ อยากให้อาจารย์แต่ละท่านครับช่วยฝากอะไรหน่อยครับถึงเด็กเนี่ยที่จะมาเป็นอนาคตของชาติในอนาคตครับ เพราะว่าห้องเราเนี่ยพูดถึงเรื่องอนาคตวงการวิทยาศาสตร์ไทยครับ ก็เลยอยากให้อาจารย์ครับได้ฝากถึงน้องๆที่กำลังจะขึ้นมาเป็นอนาคตของพวกเราหน่อยครับ หรือว่าอาจจะทิ้งทวนอะไรก่อนจากกันคืนนี้ก็ได้ครับ
ครับ ขออนุญาตเริ่มก่อนนะครับ <laughs> เริ่มก่อนได้เปรียบ <laughs> ครับ
<laughs>
ก็จะบอกว่าถ้าถามว่าเราประเทศไทยจะเป็นอย่างไรในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เราก็ต้องตอบเลยว่าน้องๆปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไง เพราะฉะนั้นอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าน้องๆก็จะเป็นคนหลักที่จะมาแทนพี่ๆ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเยาวชนสำคัญยิ่ง แล้วก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ วันนี้อาจจะนินทาน้องๆไปหลายดอกอยู่ <laughs> แต่ว่าคือด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับ อยากให้น้องๆมาอินกับเรามาช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ เพื่อที่จะทำให้วิทยาศาสตร์ไทยเนี่ยก้าวไกลนะครับ ทำให้ประเทศไทยเป็นสังคมอุดมปัญญา ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีการสร้างนวัตกรรม มีการสร้างงานวิจัยไทย แล้วก็อยู่กันอย่างยั่งยืนนะครับ ตรงนี้ต้อง ต้องฝากมุมเรื่องของการใฝ่รู้ ทำยังไงให้น้องเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่รู้ตลอดนะครับ อ่านหนังสือเยอะๆ ความรู้รอบตัวเยอะๆ ทำยังไงที่จะทำให้น้องเนี่ยชอบวิทยาศาสตร์ รักวิทยาศาสตร์ แล้วก็มาอยู่ในฟิลนี้นะครับ อยู่ตรงไหนไม่ ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้มาช่วยกัน ขอบคุณครับ
โอเคครับ อาจารย์ก้างมีอะไรจะฝากถึงเด็กๆน้องๆอนาคตของชาติไหมครับ
เอ่อพูดตรงท้ายแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาร่วม Clubhouse นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของผมด้วยใน Clubhouse นะครับ ก็ฟังที่คุยกันทั้งจากท่านคณบดีเองผมเองหรือใครๆทุกท่านก็ดีเนี่ยอย่าเชื่อนะครับ ย้ำอย่าเชื่อเรียนตามว่าผมก็ไม่ใช่ศาสดาให้ทุกท่านมาเชื่อ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ท่านเอาไปคิดเองจะด่าผมได้จะคิดได้จะชื่นชมได้ด่าได้คิดมุมมองต่างก็สุดแล้วแต่แต่นั่นนะคือสิ่งที่ผมต้องการว่าทุกท่านต้องมีความคิดระบบความคิดเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นฟังแล้วก็อย่าเชื่อนะครับผมไม่ใช่ศาสดาแต่ช่วยคิดด่าได้อะไรได้แล้วกันต่อไปนะครับถ้าคนที่มีไม่ได้อคติชนอะไรเนี่ยสโมสมโมทนียกถาหรือว่าการพูดที่ประทับใจเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรายืนยงหรือยืนยันแล้วก็ปลุกเร้าความรู้สึกในการที่จะเติบโตต่อไปในทางวิทยาศาสตร์ไปแต่ถ้าคนที่มีอคติอยู่แล้วเนี่ยก็พูดอะไรไปก็คงจะไม่ค่อยมีความหมายอะไรอยู่แล้วนะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่งที่ฝากแล้วก็พูดปิดท้ายส่วนเรื่องที่สองเป็นคำที่เราได้ยินมาประจำทั้งหมดทั้งปวงที่รวมฟังทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันมีอยู่สองคำที่กังวลและอยากให้รักษาและหล่อเลี้ยงมันไว้ตลอดเวลาหนึ่งคือ passion ครับคำคำที่โด่งดังนิยมแล้วก็คนบอกไม่มี passion passion อะไรความคลั่งความบ้าบอคอแตกอะไรที่เป็นสิ่งที่เราต้องอยากจะรู้อยากจะทำเนี่ยรักษาไว้ครับปลุกมันไว้ อย่าหมดไป ถ้ามี passion ให้ลึกซึ้ง ทำงานให้ลึกซึ้งในด้านด้านหนึ่งได้เนี่ย ผมเชื่อว่ามันไปได้ต่อได้ดี ยิ่งถ้าแบบวงการวิทยาศาสตร์ด้วยก็ดี แต่ว่าไม่ใช่วงการวิทยาศาสตร์วงการอื่นก็สุดแล้วแต่ แต่ว่าทำด้วยความรู้สึกว่าเราอยากอยู่กับมัน มี insight กับมัน อีกปัจจัยหนึ่งคือ network หรือเครือข่ายครับ บางคนอยู่ในแคบ บางคนอยู่ปกติ หรือมีเครือข่ายอะไรไปทั่ว แต่เครือข่ายที่สำคัญที่สุดคือเครือข่ายในการที่จะสร้างประโยชน์ซึ่งกันและกัน แล้วก็ร่วมมือซึ่งกันและกัน เห็นจุดอ่อนจุดด้อยช่วยเหลือตอบแทนซึ่งกันและกัน ปิดจุดอ่อนปิดจุดด้อยซึ่งกันและกัน สุดท้ายจริงๆเลยคือรักประเทศครับ ไม่มีสิ่งใดอื่นจะมาทำให้เราเลิกรักประเทศได้ จะเป็นเรื่องอันอื่นเรื่องอะไรเรื่องผู้นำอะไรก็สุดแล้วแต่ แต่รักประเทศแล้วก็ทำด้วย อย่าบ่นอย่างเดียวครับ นั่นคือสิ่งที่ที่ต้องฮึกเหิมให้ได้ว่าพูดถึงประเทศ พูดถึงชาติ จะไม่มีใครมาทำให้ลดทอนความศรัทธาหรือความรักประเทศนี้ได้ แต่จะช่วยวิกฤตประเทศนี้ยังไงก็สุดแล้วแต่เราจะทำการนะครับ ก็มี action ขึ้นมา ก็คือสามประเด็นนี้ครับที่ที่ฝากเอาไว้ครับ คนอื่นก็คงคุยในนี้หมดแล้ว <laughs> ขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับแล้วก็จริงๆอยากจะให้คนอื่นพูดต่อกันเลยนะครับอย่างพี่ทกลมีอะไรจะฝากถึงน้องๆอนาคตของชาติไหมครับ
อ๋อขอบคุณมากครับเอ่อผมคิดว่าอาจารย์ทั้งสองท่านก็ได้พูดเกี่ยวข้องกับพวกภาพรวมทางด้านวิทยาศาสตร์ไทยไปค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะครับส่วนผมผมขอพูดในมุมมองของคนที่กำลังจะจบฟิสิกส์ละกันคือผมอยากจะพูดว่าจริงๆแล้วเอ่อไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรต่างๆเราอาจจะได้ยินคำว่า quantum mechanics อะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นสิ่งที่ดูเหมือนไกลตัวแต่จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่อยู่รอบข้างเราอะครับลองมองไปรอบๆตัวณตอนนี้เลยก็ได้คือไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์ทีวีดาวเทียมอย่างเงี้ยฮะล้วนใช้ quantum mechanics ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าโอเคมันมันอยู่ในระดับไหนคือผมมักจะพูดว่ามันเป็นเหมือนกับการสร้างพีระมิดที่มันต้องเริ่มต้นจากฐานทีนี้คนส่วนใหญ่มักจะไปมองภาพเทคโนโลยีเป็นภาพสุดท้ายคืออยู่ตรงตรงยอดนะครับผมผมมักจะบอกว่าเทคโนโลยีมันคืออยู่ยอดสุดเพราะว่ามันพร้อมใช้งานมันมันเป็น product อะไรนะแต่ว่าตรงรากฐาน foundation ของมันจริงๆอะฮะจริงๆแล้วมันมันมาจากอะไรบ้างมันมาจากในฝั่งที่เป็นพวกฟิสิกส์ทฤษฎีที่ค้นพบเกี่ยวกับไอ้พวกปรากฏการณ์ตรงนี้แล้วก็สูงขึ้นมาจากฐานนิดนึงก็จะเป็นพวกฟิสิกส์ประยุกต์ที่อ่าเอาเอาไอ้ที่เขาค้นพบในพวก concept พวกเนี้ยเอามาใช้งานเป็นยังไงวิศวกรจะเป็นพวกนึงที่จะเอาพวกนี้เข้ามาเข้าเข้ามาทำให้มันเป็นชิ้นเป็นอันมากยิ่งขึ้นจับต้องได้มากยิ่งขึ้นสุดท้ายการที่จะผลิตเทคโนโลยีก็ต้องไปพึ่งฟิสิกส์ประยุกต์ฟิสิกส์ที่ที่นักที่วิศวกรเอาไปใช้ไปสร้างเป็นพวกบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีขึ้นมาจะเห็นได้ว่ามันมันมีทั้งหมดเนี่ยหลักๆอะฮะมันก็จะเป็นสี่ขั้นตรงเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้สี่ขั้นตรงนี้ครับกว่ากว่ากว่ามันจะออกมาเป็นเป็นเป็นหนึ่งชิ้นงานมันใช้เวลาดังนั้นแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่าตัวเองจะไปอยู่ตรงไหนตัวเองจะไปอยู่ตรงฟิสิกส์ทฤษฎีตัวเองจะไปอยู่ฟิสิกส์ประยุกต์ตัวเองจะไปอยู่ในส่วนของวิศวกรหรือตัวเองจะไปอยู่ในส่วนของทางด้านการผลักดันให้มันเกิดเป็นเทคโนโลยีแต่ละคนมีสิทธิ์เลือกเป็นของตัวเอง อ่าอย่างผมผมเลือกแล้วที่จะไปอยู่ในฝั่งที่เป็นฟิสิกส์ทฤษฎีที่จะอยู่เป็นส่วนรากฐานอ่าแต่ผมไม่ได้หมายความว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดมันทุกทุกส่วนมันขาดกันไม่ได้ลองลองตัดออกไปสักหนึ่งอย่างมันก็ใช้งานไม่ได้ทันทีมันจะไม่เกิดเป็นเทคโนโลยีนั้นเกิดขึ้นมาลองพิจารณาดูนะครับดังนั้น อ่าในระยะยาวเนี่ยเราอาจจะต้องมานั่งกำหนดสัดส่วนตรงนี้ว่าเราต้องการอะไรเท่าไหร่กันแน่ในการที่จะพัฒนา อ่าในระยะยาวอย่างที่พี่โจได้พูดไว้ว่าบางทีการลงทุนมันไม่ใช่เป็นในระดับปีสองปีห้าปีมันยาวไปถึงยี่สิบปีแต่ไม่ใช่หมายความว่าต้องรอปีที่ยี่สิบเลยถึงจะได้ผลระหว่างนั้นเราได้อะไรมาบ้างในการพัฒนาก็อยากจะฝากไว้ว่าแต่ละคนเลือกเลือกบทบาทของตัวเองอย่างดีครับคุณไม่ต้องมาฟิสิกส์ก็ได้คุณไปเคมีชีวะคณิตศาสตร์ก็ได้ครับหรือคุณจะไปวิศวกรไปเป็นอย่างนั้นเลยก็ได้หรือคุณจะเป็นแบบคนที่เป็นเป็นพวกแบบ พี อาร์ หรืออะไรอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่คุณครับเลือกบทบาทของคุณที่คุณอยากเป็นครับแล้วก็จะเจอทางของตัวเองขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ คุณอ๋องมีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับ ได้ครับ เอ่อ ยิ่งคนหลังๆจะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ <laughs> โอเค
อ่า คนหลังๆเตรียมใจไว้เลยนะครับ โดนทุกคนครับขึ้นมา panel นี้แล้ว
อ่าโอเค คือคือผมก็ก็ก็คิดเหมือนคุณกลครับว่าอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้ให้ทัศนะได้อย่างครบถ้วนแล้วครับเพียงแต่ว่าถ้าจะให้ผมเน้นย้ำซึ่งซึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ยได้คุยกับน้องๆที่เป็นนักศึกษาหรือนักเรียนรุ่นใหม่เนี่ยผมก็จะใช้โอกาสเนี่ยในการพูดคุยถึงเรื่องนี้ครับเรื่องที่ผมอยากเน้นย้ำก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์กั้งก็พูดไปแล้วตั้งแต่ต้นต้นเรื่องนะครับว่าเรื่องกระบวนการการคิดนะครับที่ผมว่ายุคหลังๆเนี่ยเราเข้าถึง information เข้าถึง data ต่างๆเนี่ยได้ง่ายเกินไปนิดนึงพอมันง่ายปุ๊บเนี่ยกระบวนการการคิดตรงนี้มันเลยค่อยๆเลือนหายค่อยๆสูญหายไปนะครับถ้ากับถ้าเกิดฝากน้องๆได้เนี่ยคือผมไม่อยากให้ทิ้งกระบวนการการคิดแบบวิทยาศาสตร์ เพราะว่ากระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องมือในการนำทางความคิดรูปแบบหนึ่งซึ่งถ้าเรามีเครื่องมือเนี่ยแล้วก็ฝึกใช้มันอย่างเชี่ยวชาญเนี่ยผมว่ามันเป็นเครื่องมือที่เอาไปสามารถเอาไปแก้ไขสถานการณ์หรือเอาไปสร้างสถานการณ์ไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเนี่ยได้อีกมากมายเลยไม่จำเป็นต้องเป็นวิทยาศาสตร์คุณสามารถเอาไปแก้ไขปัญหาชีวิตบางอย่างด้วยกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์คุณก็สามารถหยิบยกเครื่องมือตรงนี้เอาไปใช้ได้หรือคุณจะศึกษาด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดคุณมีเครื่องมือกระบวนการคิดแบบเบื้องต้นน่ะที่ดีอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปเขาเรียกอะไรไม่จำเป็นต้องไปหา information คุณคิดจากกระบวนการรากฐานเนี่ยคุณก็ได้คำตอบเหมือนกัน ยิ่งลับมันจะยิ่งแหลมคมไปเรื่อยๆไอ้เครื่องมือพวกนี้ครับก็เลยอยากฝากสั้นๆว่าถ้าน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยอยากให้ฝึกกระบวนการในการคิดลองไปฝึกคิดว่ารากฐานเนี่ยเนื้อหาที่เราเรียนเนี่ยนอกจากที่ต้องไปติวเตอร์ซึ่งผมก็เข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยมันจำเป็นเนี่ยถ้ามีเวลาลองกลับมาทบทวนซิว่าไอ้สูตรเหล่านั้นที่เขาสอนให้เราใช้แบบวิธีลัดมันมายังไง วิธีการที่ได้มาของวิธีลัดเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการพื้นฐานอะไรมา ผมอยากให้ขบคิดตรงนั้นให้แตกแต่คุณจะเอาวิธีลัดไปใช้ไม่เป็นไรฮะแต่ขอให้เข้าใจฟังก์ชันว่ามันมีที่มาที่ไปว่าอย่างไรถ้าคุณฝึกหัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่ากระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ผมว่าหลายๆเรื่องประมาณสัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของในชีวิตก็ก็ว่าได้ครับสำหรับทัศนะผมนะน่าจะได้ประมาณนั้นเลยครับก็อยากฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อาจารย์เอครับ ถึงคิวแล้วครับ
ครับ ก็ถ้าถ้าจะให้ฝากถึงเด็กรุ่นใหม่ๆเนาะ
ครับผม
ผมก็จะฝากว่า เอ่อ ให้พยายามหา หาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจออะ ก็แล้วก็แล้วก็พยายามฝึกฝน ไปในทางนั้น พยายามแบบทำให้ตัวเองพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ ถ้าเกิดสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าสิ่งที่เราสนใจมันมันมาทางวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยก็ก็พยายามหาข้อมูลเยอะๆดูว่าเออช่องทางการเรียนหรือว่าการทำงานต่อในสาขาพวกนี้เนี่ยมัน มันทำอะไรได้บ้างในในเมืองไทยรวมรวมถึงในต่างประเทศด้วยอะ คุยกับคนให้เยอะๆสมัยนี้ใช้มีมี Social Media มี Clubhouse มีอะไรเงี้ย มีคนพร้อมจะให้ข้อมูลเรื่องพวกนี้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับหาหาพยายามหา passion หาสิ่งที่ตัวเอง คิดว่าตัวเองจะหมกมุ่นกับมันได้ทั้งชีวิตอะให้เจออะแล้วก็แล้วก็ไปทางนั้นให้เต็มที่ เท่าที่จะเป็นไปได้ ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปคุณโจเลยครับ
ครับก็จริงๆไม่มีอะไรเลยครับที่จะฝาก <laughs> ไม่รู้ว่าแต่ละคนพูดไปหมดแล้ว <laughs> จะเป็นเรื่องการรักษาไฟในตัวใช่ไหมครับเกี่ยวกับอาจารย์คอนสอนหรือว่าเรื่องมี network แล้วก็ร่วมมือกันมาช่วยกันทำแล้วก็อยากจะเป็นสรุปรวมของแต่ละคนให้แล้วกันนะครับว่าแต่แต่ละคนก็คือมีหน้าที่และบทบาทของตัวเองไปอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ไม่จำเป็นที่ที่จะต้องเหมือนกับว่าการตัดสินใจแรกของเราจะถูกเสมอไปนะครับเพราะในชีวิตมันก็ต้องตัดสินใจหลายครั้งหลายรอบอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นว่า การการที่ได้เรียนแล้วหรืออะไรเนี้ยมันจะคือทุกสิ่งทุกอย่างเราเราสามารถที่จะเปลี่ยนการตัดสินใจได้ตลอดเวลาจริงๆสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นทักษะสำคัญสำหรับน้องๆนะฮะ ไม่ว่าจะเรียนสายไหนก็คือเป็นเรื่องทักษะของการให้ตัวเองตื่นตัวในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดนะครับ คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์มันอาจจะเป็นเรื่องปัญหาของสังคมด้วยเองก็ดีซึ่งปัญหาพวกนี้ฮะถ้าเราแก้ด้วยวิธีเดิมๆอย่างเงี้ยเราก็เห็นอยู่ว่าบางครั้งเนี่ยเราลองแก้ด้วยวิธีใหม่ๆดูไหมเช่นเอาวิทยาศาสตร์เอาเทคโนโลยีหรือหรือเอาเรื่องของความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในตัวของสังคมหรืออะไรเนี่ยครับเข้ามาช่วยแก้ผมคิดว่าถ้าเราพยายามปลูกฝังให้คนในสังคมครับหรือว่าในในระดับบัณฑิตมีความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับคิดเป็นเหตุเป็นผลก็คือที่ว่าก่อนจะทำอะไรครับลองดูก่อนสร้างสาเหตุของการกระทำดูก่อนว่าถ้าเราทำแบบนี้แล้วผลมันเป็นแบบนี้ข้อดีข้อเสียมันมียังไงบ้างแล้วถ้าเปลี่ยนวิธีการทำเนี่ยข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างแล้วลองตัดสินใจเลือกเลือกในสิ่งที่ได้ดีเยอะที่สุดแล้วมีผลเสียที่ไม่ได้น้อยที่สุดนะครับแต่เป็นผลเสียที่เรารับมือกับมันได้มากที่สุดนะครับก็คงฝากเรื่องทักษะของการเรียนรู้ครับว่าอย่าอย่าหยุดเรียนรู้เพราะสำคัญมากครับในอนาคต
โอเคครับผม คนต่อไปครับน้องเฟิร์สครับ
อ้าวต้องพูดด้วยเหรอพี่
พูดทุกคนขึ้นมาก็ต้องพูดหมด
โอเคครับก็ถ้างั้นก็คือก็คงฝากเรื่องในเรื่องของเขาเรียกว่า connection นะครับหรือว่าคนรู้จักอะครับเพราะว่าสำหรับไม่ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะสายไหนเองก็ตามแม้กระทั่งวิทยาศาสตร์สายศิลป์นี้ครับการที่มี connection อะคือมันสำคัญตรงที่ว่าเขาสามารถนอกจากที่ว่าเขาจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นช่องทางใหม่ๆให้กับเราคือเขายังเป็นไอเดียหรือความคิดใหม่ๆให้กับเราหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้อย่างเงี้ยครับอืม
คุณธีรศักดิ์ครับ มีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับ ก็ขอฝากอย่างแรกเลยสำหรับรุ่นน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็คือ เอ่ออยากฝากเรื่องของการศึกษาภาษาต่างๆนะครับ จะทำให้โลกของวิทยาศาสตร์เราหรือว่าโลกในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันกว้างขึ้นกว่าเดิมหลายพันเท่าเลยครับ จะทำให้เรารับความรู้ใหม่ๆได้จากทุกมุมทั่วโลกเลยครับ แล้วก็ทำให้เราตกผลึกทางความคิดในมุมที่ที่คนที่ไม่ใช่อย่างสมมติว่าคนที่ไม่ใช่คนเอเชียเขาคิดเนี่ยเขาก็จะคิดในอีกอีกอีกมิติหนึ่งที่บางทีเราเราเกิดมาก็ไม่เคยได้เจอความคิดแบบนั้นเหมือนกัน ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่อาจจะด้อยด้อยประสบการณ์ทางด้านภาษานะครับ เวลาเวลาได้คุยกับเพื่อนต่างชาติที่เขาอาจจะอยู่ในวงการฟิสิกส์บ้าง หรือว่าวงการอื่นๆบ้าง เป็นดีไซเนอร์บ้างอะไรเงี้ยครับ ทำให้เราว้าวกับความคิดของเขา แล้วมันทำให้เราล่นระยะเวลาในการที่จะทำสิ่งต่างๆเนี่ยได้กระชับขึ้น เหมือนกับเราเอาประสบการณ์ของเขา สิบยี่สิบ ปีเนี่ยมามาแก้ไขปัญหามาได้ solution ของเราในระยะเวลาไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาที ผมคิดว่ามันมันทำให้การทำงานน่ะนอกจากจะมีความสุขแล้วมันมันยังทำให้ทุกอย่างมันกว้างขึ้นไวขึ้นก็ไปด้วยอะครับ อันเนี้ยคือคือในส่วนของทางด้านภาษา อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าอันนี้ไม่ฝากถึงน้องๆนะครับ จะอยากฝากถึงพี่ๆที่ดูแลเรื่องนโยบายหรือว่างบประมาณนะครับ คอขวดของบ้านเราอ่ะในการศึกษาวิจัยในการทำงานวิจัย ส่วนหนึ่งเลยที่ผมที่ผมเจอเองก็คือทางด้านเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะบอกเราว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ คือในมุมของผมเองแล้วถ้าอะไรที่มันวัดไม่ได้เนี่ยการพัฒนาเนี่ยมันก็จะเกิดได้ยากมาก เพราะเราไม่มีเข็มทิศบอกเราเลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคอขวดมีมีมีระดับหนึ่งเลยครับสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือในการในการใช้งานในประเทศไทยเราเนี่ยทำให้อะไรอะไรมันมันก้าวไปได้ยาก เรามีต้นทุนที่สูงมากในการที่ที่เราจะพัฒนาสิ่งต่างๆในงานวิจัยนะครับ ก็ฝากแค่นี้แหละครับ
ขอบคุณครับ คุณปิยพงศ์กับคุณธงชัยครับ อันนี้มีคำถามหรืออยากจะฝากครับ คุณปิยพงศ์ก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ ก็ที่จริงอยากจะฝากแหละ ก็พอดีเห็นให้ผมอนุญาตให้ผมขึ้นมาในช่วงที่ห้องกำลังปิด ก็เห็นอยู่ในช่วงที่ว่าฝากถึงน้องๆ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยผมมีอะไรอยากจะแชร์กับกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือน้องๆที่มาฟังเกี่ยวกับห้องวิทยาศาสตร์ครับผม
ครับผม
อ่ะ โอเค ก็แนะนำตัวนิดนึงแล้วกันว่าผมคือทำอาชีพ หนึ่งแล้วก็ถือถือว่านะครับมั่นใจที่จะพูดได้ว่า เอาวิทยาศาสตร์มาใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพอ่า ก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับกับแนวคิดที่ผมจะแบ่งให้น้องๆฟังนะครับ ก่อนอื่นผมเชื่อว่า สิ่งที่สิ่งที่พระเจ้าเขามอบให้มนุษย์มาเนี่ย ก็คือ ความสงสัย ผมเชื่อว่าวิทยาศาสตร์มันหลายๆคนหลายๆคนบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก้าวหน้าด้วยการแก้ปัญหาใช่ไหมครับ แต่ผมคิดว่า ความช่างสงสัยต่างหากที่ทำให้วิทยาศาสตร์ก้าวหน้า เราไม่จำเป็นต้องรอให้ปัญหามาแล้วค่อยแก้ แต่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนน่ะสงสัยทุกเรื่องเลยก่อนที่ปัญหามันจะมาซะอีก ไม่รู้หรอกว่าเรื่องเนี้ยคิดออกแล้วจะเอาไปใช้อะไร แต่ว่ามันไม่มีคำตอบอะโลกนี้ไม่มีคำตอบให้ฉัน เดี๋ยวฉันก็จะหาคำตอบเอง ผมเชื่อว่า ถ้าถามว่าทำยังไงให้เรียนให้สนุก ทำยังไงให้เรียนคณิตศาสตร์ได้สนุก วิทยาศาสตร์ได้สนุก ฟิสิกส์ได้สนุก มันไม่มีอะไรมากไปกว่า ก็เราอยากรู้อะว่าว่าคำตอบของคำถามนี้เป็นยังไง เราก็เลยจะต้องเรียนมันเพื่อให้ได้หาคำตอบได้ หรือแม้กระทั่งในการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันนี้นะครับ โอเค ทุกวันนี้อย่างที่หลายๆคนพูดว่ามันมีคำตอบมาให้เราไปหมดใช่ไหมครับ มันก็ดี เพราะว่าเราสามารถเข้าถึงคำตอบได้รวดเร็ว แต่ มันจะดีกว่าไหมถ้าเรา สงสัยในทุกๆคำตอบที่อยู่ตรงหน้าเราไว้ก่อน ผมคิดว่ามันจะทำให้เราต่างจาก คนอื่นๆได้ง่ายกว่า คนอื่นๆที่เชื่อคำตอบนั้นไปแล้ว หรือว่าคนอื่นๆที่ผลิตคำตอบนั้นมาให้เรา ผมคิดว่าถ้าเราสงสัยในทุกๆอนูเนี่ยนะครับ โอเค มันอาจจะฟังดู ชีวิตเครียดไปหน่อยนะ แต่ว่าผมเป็นคนที่โตมาตั้งแต่เด็กด้วย ด้วยความสามารถแบบนี้คือสงสัยทุกอย่างในโลกจริงๆ แล้วผมก็จะยืนยันว่า เออ มันช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับ ไปได้ไกลกว่าคนอื่นในรุ่นเดียวกัน ในอายุเดียวกัน ในสังคมคล้ายๆกันจริงๆครับ ก็เลยมองว่าความขี้สงสัยเนี่ยเป็นเรื่องที่มันมหัศจรรย์มาก โดยเฉพาะฟิลของวิทยาศาสตร์ครับผม อยากจะปลุกความสงสัยในตัวคน โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ให้ให้เยอะๆครับ โดยเฉพาะเด็กที่เกิดมาในยุคที่ information มันเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แล้วก็กระแสแล้วก็ การอยากได้การยอมรับทางสังคมอ่ะ มันมันหนักหน่วงมากจริงๆ ก็เลยอยากจะฝากเรื่องความสงสัยนี้ไว้ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ คุณธงชัยแล้วครับ สวัสดีครับ คุณธงชัยครับ
ก็ขอบคุณนะครับ ก็อย่า ไม่อยากให้ติดยึดคำว่าวิทย์คือวิทยาศาสตร์ที่เป็นเคมีฟิสิกส์ชีวะนะครับ คือเรามีกระทรวงซึ่งเป็นกระทรวงใหม่ เราเคยแยกการอุดมศึกษากับการวิจัยออกด้วยกันนะครับ เป็นกระ เอ่อ มีกระทรวงวิทย์ แต่ตอนนี้มีกระทรวงอวก็มี เอ่อ มีอายุประมาณ สอง ปี ประมาณ สอง เดือนนะครับ กว่า แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร วันนี้เห็น เอ่อ จากพูดตั้งแต่ตอนแรกเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนานะครับ ผมว่าการที่มี ลักษณะของการเรียนแบบสายทางศาสตร์นะ ที่เราเรียกว่า science เนี่ย มันเข้ามาอยู่ในระบบการอุดมศึกษาเนี่ย มันช่วยทำให้คนที่เข้ามาอยู่ในระบบนั้นมี มีสติมากขึ้นนะครับ มีการได้เรียนรู้ มีความรู้ต่างๆมากมาย ให้เข้าใจพื้นฐานต่างๆที่เกิดขึ้น เข้าใจสิ่งที่อยู่รอบตัวนะครับ เข้าใจสถานการณ์ต่างๆ แต่ว่า เข้าใจอย่างเดียวไม่พอนะครับ ในระบบของการวิจัยหรือการอุดมศึกษาของเราเนี่ย เราสร้างคนให้มีปัญญาด้วยนะครับ ผ่านของระบบของเรื่องของการวิจัยต่างๆ นั้นการวิจัยเนี่ยทำให้คนมองเห็น เอ่อ ปัญหาแล้วก็พยายามที่จะหาคำตอบมันนะครับ นั้นก็ไปสู่สิ่งที่เราจะได้คำตอบ ก็คือทางหนทางต่างๆมากมายที่ เรารู้จักกันนะครับ อาจจะได้คำตอบใหม่ๆ อาจจะได้สิ่งใหม่ๆที่เป็นองค์ความรู้ อาจจะได้เทคโนโลยีนะครับ อาจจะได้ไอเดียใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอยู่แยกส่วนกันนะครับ แต่ด้วยการทำงานในปัจจุบันเนี่ยเราจะเอาทุกๆศาสตร์มารวมกัน แล้วก็เอาความรู้ทุกอย่าง เอาความคิดต่างๆขึ้นมานะครับ มาสู่การบูรณาการ การบูรณาการเนี่ยมันช่วยทำให้เรามีสิ่งใหม่ๆที่เรียกว่า newness เกิดขึ้นมานะครับ ในสังคม มี invention เกิดขึ้นมานะครับ และถ้าเอ่อเราสามารถมองหาช่องทางของ user หรือเอาไปใช้ประโยชน์ได้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่ว่าต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนั้นก็จะเกิดว่า innovation เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการทำงาน ในการทำงานที่มองกันนี้พูดกันก็คือเรื่องของแผน ในเรื่องของการทำงานครับ เรามีแผนวิจัย มีแผนอุดมศึกษา วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของการวิจัย แผนวิจัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราพยายามวางโรดแมพนะครับ นั้นเราทำอะไรบ้าง เราก็พยายามที่จะทำสิ่งที่เราเรียกว่าเข้าใจสิ่งที่เป็นสถานการณ์ปัจจุบัน current ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราพยายามจะแก้ปัญหาสิ่งที่เป็นปัจจุบันอยู่ นั้นวิจัยมันจะช่วยได้ในการแก้ปัญหา แล้วมันช่วยให้ประเทศของเราเนี่ยมีขีดความสามารถเพิ่มขึ้น มี competency มากขึ้น ในส่วนตรงนี้ นอกจากนี้แล้ววันนี้เราพูดถึงเรื่องของ foresight ไปข้างหน้า นั่นคือมีอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้านะครับ ใครบอกว่า foresight เป็นยังไงก็เหมือนโดราเอมอนนะครับ โดราเอมอนมี imagination เพราะฉะนั้นเราสิ่งที่เป็นตรงนี้มันมีอะไร challenge ที่เกิดขึ้น ประเทศต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับ มันจะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ อันนี้ก็คือส่วนที่ที่บอกมานะครับ ขณะนี้เราก็พยายามที่จะสร้างให้ มีบรรยากาศในการวิจัยมากขึ้นนะครับ อาจารย์ก้างคงทราบ แล้วก็พยายามจะสร้าง infrastructure ecosystem หรือสร้างกำลังคนนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ หลอมรวมต่างๆ ให้เกิดการทำงานร่วมกันมากขึ้น อันนี้ก็เป็นความหวังของทุกๆคนนะครับ ก็ฝากสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ เพราะว่าผมก็อยู่ในส่วนส่วนที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องมากในส่วนของรุ่นใหม่แต่ว่ามีโชคดีนะครับ ที่วันนี้อาจารย์ก้างเชิญมาก็ มาฟังก็สนุกสนานครับ ได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็สนุกมากได้ความคิดใหม่ๆ ก็ขอบคุณทุกคนครับผม
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วครับ ผมตอนแรกว่าจะสรุปห้องของเราว่ามีเนื้อหาสาระแบบไหน เพราะว่าผมจดบันทึกมาตลอด แต่ว่า รู้สึกว่าจะมีคนสรุปให้เยอะแล้วในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะฟังย้อนหลังนะครับ ไปติดตามได้ที่ YouTube ของ Make a Wish นะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่ตอนนี้มีเครื่องมืออีกสักเครื่องนึงนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรง Moderator ที่ชื่อ Art นะครับ คิว อาร์ Code นี้จะพาไปสู่ลิงก์เพจของเรานะครับ Make a Wish ติดตามพวกเราได้ทั้งคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ข่าวสารเกี่ยวกับการไลฟ์แบบนี้นะครับ ก็ก่อนจากกันไปก็ขอขายของให้หน่อยละกันนะครับ ว่าไหนๆเราอยู่ใน Clubhouse ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครที่สนใจเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่านี้นะครับ วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์มีเรื่องราว ฟิสิกส์นะครับ จากสมาคม ฟิสิกส์ X นะครับ ในชื่อเรื่องว่า A Brief History of Light หรือว่าประวัติย่อของแสงนะครับ ฟังเรื่องราวว่าแสงเป็นยังไงในมุมมองของวิทยาศาสตร์ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะช่วยเหลือผลักดันเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่านี้ในการแนะแนวเด็กๆนะครับ ก็ กด follow นะครับ อาจารย์อ้อมไว้ได้นะครับ อาจารย์อิทธิพลนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้อาจจะมีโปรเจกต์อื่นๆ รวมถึงพวกเรานะครับ Moderator นะครับ เต้ พีม อาร์ต แล้วก็โจเซฟนะครับ ก็เราจะไลฟ์ประมาณนี้อีกต่อๆไปอีกหลายๆ week เลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่สนใจอยากมาร่วมผลักดันเรื่องวิทยาศาสตร์ไปกับพวกเรานะครับ เหมือนที่วันนี้พวกเราทำในการถอดรหัสอนาคตวงการวิทยาศาสตร์ไทย แค่คุณมาฟังนะครับ แล้วเอาไปคิดต่อหรือเอาไปเล่าต่อนะครับ เราก็ได้ร่วมผลักดันสังคมวงการวิทยาศาสตร์ไทยแล้วครับ ก็กดติดตามแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่วันนี้มาร่วมฟังแล้วก็ร่วมพูดคุยกับพวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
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 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน
ทุกคนเลยคร
ขอบคุณน้อังๆ
บ
ครับ
Moderator มากนะครับ ที่เชิญแล้วก็มาเป็นคนจักสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์ไทยนะครับ หวังว่าคงจะได้มาร่วมมือกันในอนาคตอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับ ขอับคุณอาจารย์
บ
ผมขอบคุณทุกคนนะครับ
ทุกท่านครับ
ติดตาม Talk with Podcast ได้ที่ Facebook YouTube และ Clubhouse ของ Make a Wish นะครับ